มันเป็นเป็นแป้นปากของผูเลน <c oughs> ต้องได้ต้องได้ ก้าของอวกับปูกาลังเห็ดแล้วอันนี้คือหลาบกับปูอันนี้ปูแล้วต <c oughs> ้นเป็นอัวกับปูสุขสบายดี FC ทุกทุกคนมือนี่อากาศดีดีแดดตอนเทียงเทียงสิพาไปหากับปูแถวคันหน้าวาซิมีบอลลีบอล แกติแดดแบบนี้กระปูมันต้องขึ้นมาขึ้นมาอยู่แถวคันหน้าขึ้นมาสนแถวป่าห้าแต่ว่ามือนี่ซีมีหรือบอปลายรุ่นน้ำกันเลยละเปิ่งกอนอยู่เดียบแถวแค้มขั้นนี่แหละมันขึ้นมาสนแถวป่าห้ามันแดดแบบ เห็นยังสมิดซอยม้อยอย มันติ่นเป็นแป้นปากของปูเคุเล่น,นสิจกให้เบิงว่าสีไดหรือว่า cầm nhanh à, à. lút mưa lút mưa cầm nhanh cầm nhanh tòng đậy tòng đậy สุดอยู่แค่ป่าเนี่ยเข้มชัด หูกระปู่ันวิชยันเด็บุอกอาจุกดอกอัน,นีมันอยู่ในนนะยันยันพ่องูหูกระปู่มันอยู่นะถามันอยู่ในน้ำเข้าก็จจกอาสบายอันนี้มันอยู่ทึงยังยงนงูเขาไปอยู่ ปูเพื่อนเพื่นสีหิตเป็นล้านเป็นแป้นไปทั้งทางเขาเสิเป็ดเขาก็ะยีอ่ะย,ยียบทั้งเทรืองบูเซิงบูงบอกแบบเดือนแสดงว่า ทำอิดกะอันนี้สิเฮ็ดให้เบ่งก่อนหาเอาบ่วงหาเอาบ่วงนะมาขวัดมาขวัดน้ำมันปูออกขวัดสองขางอันนี้เอิ้นว่าอ้องกระปูนี่มันมันซิมีขีปโปมันนี ปตัวนี้นี่ฮะเบเอาทางกลาง,างนี่มันสีคมเป็นแบบคมๆเบาแสบนี่ยเขาก็ทิมเขาก็ควัดทีทเ,ทเอาอ่อกมันไปหลังน้ำให้สะอาดไแหงเขาเดินกระปคอทเลยเนาะแหงด้วยกระปคอดนี่เนาะสีควัดให้เหหหบิ่งอีก อ,องทีสองนันซีอยู่ท้างขาเป็นน้ำมันที่มันๆที่อยู่ท้งขางอันนี้ซิเป็นขีคมขีโปบอกอา้าวตัวอยู่กลางทิมาให้เบิง่งดีอ,องทีสามบอกขีทีเนาะ ครัวส้นนบดบ,บกีทีเดอ้บอบกีทีบดเทียนอยากเห็ดกินยังก็ให้คอมเมนต์เขามากก็ได้ว่าเออคลิปนาเห็ดอันนั่นอันนี้ให,ให้เบิงงเนเดอร์ว่ะวิธีเห็ดเอาเห็ดแบบใดนะแต่ว่า้าเป็นออมเป็นแกถ้งถาเป็นออมเป็นแก้งคอยสีบอปะเขาเบือกับยานางเด็ดขาด กระเบื้อ,อย่านางประเด็กต้องใด้ใส่์าเป็นอ่อมเป็นแกงนี่เป็นมั่นคับเริ่มมั่นแหละกระปูนเขาพันซาเลยดิเริ่มมั่นเลย,เลย,เมมเลยบัดแล้วถาบึง่งน้ำกัน้นว่ะน้ำมันปูนี่เอาไปเห็ดยังแน่เออ เอาไปเหตุเข่าพัดกระแซกพัดน้ำมันปูออกมาแล้วออกมาแล้วตอนยังหน่อยมักกินขนาดแมเหตุให้กินเพลินพัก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 เลยก็กยัดเขาอ,อ้อ เจ้าหน่อแม่รัวสีเฮ็ดห้เบิง่งแต่ว่าปัจจุบันนี้พอแม่พิ่นบ่อยู่น้ำเลเพ่นเสียแลวเสียแต่ตอนยังหน่อยเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นเคยเห็ดสูกินแล้วก็เลื่อยจื้พิ่นกระบอกให้เห็ดว่าเห็ดแบบนี้แบบนี้เอ้เอ,อถ้าแม่บ่อยู่ใครสิเฮ็ดให้เจ้ากิน ลยคือเท้นคำว่าของเมยแบบติดหูอยู่ตลอดเอาในอ่องแล้วฮักกระิมาเอาในเอิ๊กอีกบาท พื้นออกสาก่แต่ว่ากระปู้แบบทากระปู้อยู่ในหหน้าเขานะหน้าเขาะสะอาดอยู่แล้วแต่ว่าบ้างพื้นทีบ้างพื้นทีเ่เป็นโบหูว่าเป็นน้ำยัง มันก็นสซมี่แบบตกปปีงดำดำแต่ว่าสำหรับกระปู่อยู่ทองทินนี่โบมี่โบมี่เลเป็นตกปปีงน้อยๆดำๆกินดิบได้สบาย สุดยอดนี่ไปเตอนไปเติมอย่สีเกียมหัวสีไข่หรือว่าหัวตาข่าว่าดีดีเราันสุดกำลังมันเด็กไง ก็คือหัวคาหัวคาออนหัวคาแล้วก็หัวคิงไรกันบ้งหัวิง,วงวอมปลอมหอมปอมหรือว่าพัก ชีหอมซีหอมบอสนี่้องกินกว๋วยชิ้นว่าพักอีตู่กบหรือว่าพักลินล่วงว้าอีอย่างหนึ่งเพิ่นซีเอิญว่าพักกะเพราย,ายัที่กำัักเสริมยังไ่ตืนก็สักเมือ่ คือซ<ส>ื<ๆ>้อหอมเปหอมเปกับหอมบวัวนีชซโซยเข้ากันเลยหอมเปกับหอมบวัวเป็นกระเคีย้ยวได้เป็นเหี่ยมห้อยได้บัวกับบัวแดงขาดบัวได้เลย หอมเมียนเหนดเนื้อไท้ถาบ่งนงกันพี่น้อะอันนี้คือกับปูหน้าเทาแกะแล้วโดนได้มันแข็งๆเราก็นนยยกออก chia sẻ cả nhà một lời ເບິ່ງໄປນໍາກັນເດີ້ພນ เคียงเงียงเคียงก็จนบไาย ละเอียดแล้วก็อเอาสีกับปูลงเลยเมนูละกับหยัดอัวกับปูสีสองเมนูเลยในมือเดียวกันในโขกเดียวกันพอ เท่ากันให้ละเอียดใส่เกลือก่อนเกลือม่อยากใส่ร้ายไปมันเข้มเกลือกับแป้นงปนัวก่อน ดังการห้าคนเขาก็เลี้วแบบนี้แหละหอมเสริมหอมป้อมหอมบัวหอมเปอยู่ไกลกัน Aduh.. Wow. <coughs> Aduh.. <coughs> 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 tak sini, kau sempat dong, aku suarai, aku beri, waktu-waktu happy happy, kan, mungkin akan ดีนะประเดียวตุม่มลงไยเถอะตุ่ม cho mình cái ra để xài ra, và thiết côn ป,ปูนะาอันนี้คือหน้าตาข้องอัวกับปูกำลังเห็ดแล้วยังบนทันได้ปียงได้กีนน่ากินน่ากินจะน่ไปก,กินด้วยกันพี่น้อง อันนี้คือลากบกระปุกอันนี้คือน้ำมันปูอันนี้ก็สิเป็นน้ำมันปูสีเหลืองเป็นน้ำมันปูแล้วก็ tên tên hoa You know? สุกแล้วพี่นอ้องเป็นตะกินบอ,อน้ำมันกระปูตัวนี้เลื้ยงอ้อยห้อยอะตัวนี้ก็คือปีงอัวกระปูนี่เท่าไหราจังมากินน้ำกันเสียบ